สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับกองทัพอิสราเอลจะมาฝากทุกคนกัน ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นคำถามที่ถามว่านะครับอิสราเอลเอาอาวุธมาจากไหนในการใช้ต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ล้อมรอบประเทศทั้งทางเหนือทางใต้และทางตะวันออกที่เรียกได้ว่าล้อมอิสราเอลไว้หมดเลยนะครับแน่นอนถ้าเกิดถามแบบนี้เนี่ยหลายคนคงอาจจะตอบง่ายๆเลยว่าก็ซื้อมาสิอาวุธเนี่ยจะไปเอามาจากไหนละเสกมาได้หรือไงมันก็ใช่อยู่ในส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ประเทศที่รวยประเทศที่มีเงินเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีกองทัพที่เข้มแข็งเสมอไปอย่างอิสราเอลเนี่ยนะครับผมเว็บไซต์ Global Firepower เนี่ยเขาจัดให้ rank นะครับผมของอันดับกองทัพอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศ แต่ถึงจะอยู่อันดับ สิบเจ็ด ในกระดาษเนี่ยนะครับทางพฤตินัยแล้วเนี่ยเราก็เห็นนะครับผมประสิทธิภาพของกองทัพอิสราเอลที่สามารถป้องกันนะครับผมข้าศึกการโจมตีจากทุกๆแนวรบทุกๆด้านได้ ในขณะที่ถ้าเกิดเทียบกันประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดวัดอันดับจากเว็บนี้เนี่ยจะได้อันดับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมก็ห่างจากอิสราเอล แปด อันดับ ซึ่งปัจจัยในการจัดอันดับเนี่ยนะครับผมมันก็มีหลากหลายอย่างเลย ตั้งแต่ขนาดของกองทัพจำนวนรถถังนะครับผมไปจนถึงอื่นๆ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงความรวยของประเทศเนี่ยนะครับผมทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหอิสราเอลเนี่ยรวยกว่าไทยเยอะมากๆเลยนะครับผมจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าวัดกันที่ค่า จี ดี พี เลยเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ไทยเนี่ยนะครับผม จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึงแม้ว่าความรวยเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับผมแต่เราก็ต้องยอมรับเลยว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าบนกระดาษจริงๆ ดูได้นะครับผมจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มฮามาส เฮสบอลเลาะห์กลุ่มฮูตี และอิหร่านที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมกองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับผมถึงมีประสิทธิภาพด้านอาวุธมากมายขนาดนี้ เมื่อเทียบกับประเทศที่ จี ดี พี ใกล้เคียงกัน เราก็ต้องดูกันถึงที่มาของอาวุธเหล่านั้นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมขอนะครับผมพูดถึง background ของกองทัพอิสราเอลกันอย่างคร่าวๆก่อน กองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับผมเป็นกองทัพที่มีการจัดสรรนะครับสัดส่วนของความสำคัญกองกำลังได้น่าสนใจมากๆ เพราะหลายอย่างเนี่ยนะครับผมถูกให้ความสำคัญใกล้เคียงกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณจำนวนกำลังพล ความแข็งแกร่งของทัพบกและทัพอากาศ มีเพียงแค่ทัพเรือเนี่ยนะครับผมที่อิสราเอลเนี่ยอาจจะไม่ได้ความสำคัญมากขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดดูกันถึงจำนวนกำลังพลแล้วเนี่ยกำลังพลทั้งหมดนะครับผมที่อิสราเอลสามารถเรียกมาใช้งานได้ มีมากถึง หกแสนเจ็ดหมื่น คน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทหารที่ถูกฝึกมาอย่างดีนะครับผมและมีประสิทธิภาพ เนื่องจากกฎหมายการเกณฑ์ทหารของอิสราเอลเนี่ยทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร และก็ถูกเรียกนะครับผมมาฝึกเป็นประจำปีด้วยทำให้จำนวนของ Active Personnel รวมไปถึงนะครับผม Reserve Personnel จากทุกเหล่าทัพเนี่ยนะครับผมมีประสิทธิภาพและพร้อมรบอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของกำลังทางอากาศเนี่ยนะครับผมอิสราเอลก็มีเครื่องบินนะครับผมหลากหลายประเภท ซึ่งเป็นเครื่องบินล้ำสมัยทั้งนั้นเลยนะครับผมอยู่รวมๆกันถึง ห หกร้อยสิบสอง ลำ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีเนี่ยรวมๆกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ลำเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีรถถังรุ่นใหม่ๆที่นำเข้ามาประจำการนะครับผมมากถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน รวมรถถังสำรองด้วย ฟังดูเนี่ยนะครับผมจำนวนของยุทโธปกรณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นนะครับผมยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้ามากๆ Top of the Line ของโลก ล้ำสมัยสุดๆเลยก็ว่าได้ แล้วถ้าดูนะครับผมงบประมาณของกระทรวงกลาโหมของกองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลกนะครับ คือถ้าพูดถึงความรวยเนี่ยแน่นอนอิสราเอลไม่ใช่ top ห้า ไม่ใช่ top สิบ แต่อยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ของประเทศที่ขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด ตีคู่มากับไทยเลยเนี่ย แต่ถ้าพวกเขาเนี่ยมีกองทัพที่มีประสิทธิภาพมีอาวุธที่ล้ำสมัย และดีกว่าหลายๆประเทศที่รวยกว่าเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยนะครับผมไม่ใช่แค่ความรวยของอิสราเอลอย่างเดียว ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็มาจากปัจจัยภายนอกอย่างการนำเข้าอาวุธจากประเทศอื่นๆนั่นเอง ซึ่งประเทศที่เป็นคู่ค้าอาวุธกับอิสราเอลที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับผมแน่นอนหนีประเทศไหนไปไม่ได้เลยนอกจากประเทศแรกอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่านะครับผมตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลเนี่ยนะครับผมพึ่งพาอุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอย่างหนักในการต่อกรกับประเทศข้าศึกต่างๆ ซึ่งนะครับผมอเมริกาเนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นซัพพลายเออร์อาวุธรายสำคัญที่สุดให้อิสราเอลแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับผมยังช่วยเหลือในเรื่องของ military aid หรือความช่วยเหลือทางการทหารกับอิสราเอลในทุกๆปีด้วยนะครับผมซึ่งไอการช่วยเหลือนี้เนี่ยมันคือการมอบอาวุธและยุทโธปกรณ์นะครับผมที่มีมูลค่าต่อปีเนี่ยนะครับผมมากถึง สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอาวุธดังกล่าวเนี่ยนะครับผมต้องเป็นอาวุธที่ผลิตในอเมริกาหรือสัญชาติอเมริกาเท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าอิสราเอลเนี่ยนะครับผมนอกจากจะมีอาวุธสัญชาติของตัวเองแล้วเนี่ยยังมีนะครับผมหลายๆอย่างที่เอามาจากอเมริกาเข้ามาประจำการ ซึ่งส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับผมแทบจะทั้งหมดเลยของทัพอากาศอิสราเอลเนี่ยเป็นอากาศยานสัญชาติอเมริกันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็มีราคาแพงมาก ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า และรวมไปถึงเครื่องบิน Gen ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง เอฟ สามสิบห้า อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีอากาศยานประเภทเฮลิคอปเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นฮอโจมตีหรือฮอ utility นะครับผมอย่าง เอ เอช หกสิบสี่ Apache หรือ เอ เอช หกสิบ Black Hawk เนี่ยก็มีไว้ใช้ประจำการเหมือนกับของสหรัฐอเมริกาเลย นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีเงินพิเศษอีกปีละ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแยกออกมานะครับผมเพื่อช่วยเหลือในโครงการพัฒนาจรวดนำวิถีต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Iron Dome Arrow นะครับผมหรือ David Sling ก็เป็นจรวดที่อิสราเอลเนี่ยนะครับผมเอาไว้ใช้ป้องกันการโจมตีจากศัตรูทั้งนั้นเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกคนถ้าพูดถึงการช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ไม่ใช่การมอบหรือการซื้อขายอาวุธ ยังมีการให้ยืมด้วยนะครับทางกระทรวงกลาโหมของอเมริกาหรือเพนทากอนเนี่ยได้มีการสต็อกนะครับผมเก็บอาวุธต่างๆไว้ในอิสราเอลเนี่ยนะครับผมจำนวน มากมายมหาศาลนะครับผมอย่างกระสุนปืนใหญ่นับแสนแสนลูกเนี่ยฝากไว้กับอิสราเอลซึ่งพิเศษตรงที่อิสราเอลเนี่ยสามารถยืมมาใช้งานได้หากเกิดเหตุฉุกเฉินทำให้อิสราเอลเนี่ยนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องอาวุธหมดเลยแค่นี้เนี่ยนะครับผมก็โกงมากพอแล้วนี่คือการ support จากอเมริกาแบบฟรีๆนอกจากนี้เนี่ยยังมีประเทศอื่นในยุโรปอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอิตาลีอังกฤษและรวมไปถึงเยอรมันทางสามประเทศนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่ของทางอิสราเอลในการนำเข้าอาวุธนะครับผมในการซื้อขายอาวุธซึ่งแต่ละดีลแต่ละปีเนี่ยนะครับผมก็มีจำนวนมากนะครับผมหลายร้อยหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐก็ต้องแล้วแต่ดีลกันไปซึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ทำให้อิสราเอลได้เปรียบกว่ากองทัพอื่นๆในการจะนำเข้านะครับผมหรือหาอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศตะวันตกมาในราคาถูกหรือฟรีเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีปัจจัยภายในที่ทำให้อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถจัดหาอาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพให้กับกองทัพของตัวเองนั่นก็คือนะครับอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธภายในประเทศนั่นเองต้องบอกเลยนะทุกคนว่าการมีอุตสาหกรรมผลิตอาวุธภายในประเทศที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรที่น่าลงทุนและควรจะมีมากๆและยิ่งโลกเนี่ยนะครับผมกำลังเข้าสู่ความขัดแย้งเนี่ยอาวุธเนี่ยนะครับผมเป็นที่ต้องการในตลาดการสร้างอาวุธออกมาเองได้ดีเนี่ยจึงเป็นอะไรที่รัฐบาลเนี่ยนะครับผมควรสนับสนุนและควรลงทุนด้วยซ้ำอย่างของในประเทศอิสราเอลเนี่ยนะครับผมก็มีบริษัทผลิตอาวุธมากมายที่สร้างอาวุธชั้นนำนะครับผมออกมาเข้าสู่ตลาดโลกที่เป็นนะครับผมบริษัทเอกชนที่ได้รับการสนับสนุนนะครับผมจากทั้งรัฐบาลอิสราเอลเองและทางสหรัฐอเมริกาด้วยทำให้นะครับผมตลาดส่งออกอาวุธของอิสราเอลเนี่ยนะครับผมใหญ่เป็นอันดับที่เก้าของโลกเลยทีเดียวซึ่งยุทโธปกรณ์ที่ส่งออกหลักของอิสราเอลเนี่ยนะครับผมไม่ได้เน้นจำนวนแต่จะเน้นเรื่องของคุณภาพและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยซะมากกว่านะครับซึ่งอายุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยพวกนี้เนี่ยนะครับผมถึงจะมีจำนวนที่น้อยเนี่ยแต่ต่อชิ้นเนี่ยนะครับผมสามารถขายส่งออกเข้าสู่ตลาดได้ในราคาที่แพงและมีคนรอซื้ออยู่ตลอดทำให้นะครับผมพวกเขาเนี่ยได้กำไรสองต่อด้วยกันจากการขายอาวุธเหล่านี้อย่างแรกเลยคือแน่นอนนะครับผมพอมีคนซื้อเนี่ยอาวุธที่ราคาแพงพวกนี้เนี่ยนะครับบริษัทผลิตอาวุธสัญชาติอิสราเอลเนี่ยก็ได้กำไรจากการขายแน่นอนนะครับผมได้กำไรที่มากมหาศาลเลยด้วยและกำไรต่อที่สองนอกจากเม็ดเงินที่ได้เข้ามาแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของโน้ตฮาวนะครับผมในการพัฒนาอาวุธแบบ sophisticate อาวุธที่มันซับซ้อนล้ำสมัยมากขึ้นไปทุกวันทุกวันจากการช่วยเหลือของทั้งสหรัฐและการช่วยเหลือด้านงบประมาณจากทางรัฐทำให้นะครับผมรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยสามารถจัดหาอาวุธที่มันล้ำสมัยพวกนี้ได้เนี่ยโดยไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเลยสามารถซื้อของที่ made in Israel เอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและแน่นอนว่าราคาถูกกับส่งออกเนี่ยนะครับผมอาจจะสองเท่าตัวหรือสามเท่าตัวเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธภายในประเทศเนี่ยยังไงก็มีแต่ได้กับได้นะครับผมซึ่งไม่ได้ใช้ได้แค่กับในเคสของอิสราเอลด้วยซ้ำสามารถใช้งานในทุกประเทศได้เลยอย่างพม่าเองเนี่ยนะครับผมปืนเล็กยาวเนี่ยเขาก็สามารถผลิตออกมา ใช้ประจำการได้เองแบบแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าความก้าวหน้าของตลาดผลิตอาวุธไทยเนี่ยนะครับผมเริ่มจะมีชื่อเสียงในเวทีโลกซึ่งก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับผมถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยนะครับผมมาให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นจะเป็นผลดีต่อทั้งกองทัพและต่อเศรษฐกิจของชาติด้วยนะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ